เออช่วงนี้แม่งขัดสนว่ะเงินกินข้าวก็ไม่ค่อยจะมีเย็นนี้กินข้าวกับอะไรดีวะ
เฮ้ยน้องได้ยินว่าไม่มีเงินใช่ปะมาเปิดบัญชีให้พี่หน่อยดิพี่ให้เงิน5,000
ครับ
บาทเลยน้อง
5,000 เลยเหรอพี่
5,000เลยน้องคิดว่าไงดีลที่ดีใช่ไหมน้องรู้เลือกดีลของพี่เลยเว้ย
5,000 ก็ดีครับดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดเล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 ย
น้องเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับอะไรครับอย่าครับ
อะไรครับ
ทำอะไรเพื่อนผมเนี่ยแฟงเมื่อกี้รู้ไหมโอ้โหเมื่อกี้มันเรียกว่าการเปิดบัญชีม้า
ก็บอชิมะ
ก็ใช่อะดิ เคยได้ศึกษามาหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยอยากรู้เปล่า
อยากรู้ครับ
มาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง บัญชีม้าเป็นบัญชีที่ใช้ทำเรื่องไม่ดีการหลอกลวงฟอกเงินจนไปถึงหลบภาษีมีความผิดทางกฎหมายจำคุกไม่เกิน3 ปีโทษจำโทษปรับมีทุกกรณี
เฮ้ย แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ที่พูดมาแบบนี้แกคงไม่รู้สินะ
ก็ใช่นะสิแล้วมันปรับเท่าไหร่ล่ะ
มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง 300,000 500,000โคตรจะแพงคุณลองคิดดูดีๆ พูดเยอะไปอย่าหาผมว่างั้นงี้ที่ผมเตือนไปทั้งหมดเพราะเตือนด้วยความหวังดี
การเปิดบัญชีม้าถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ผู้ใดกระทำผิดจะต้องเสียค่าปรับ 300,000 บาท จำคุก 3 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ หากมีผู้ร่วมกระทำผิดจะต้องรับโทษด้วยค่ะ
มันว่าด้วยกฎหมายมาตรา 83 คนร่วมกระทำผิดต้องโทษคดีความรู้เห็นเป็นใจหรือยินยอมตามไม่ต้องสืบหาต่อรอเจอกันที่ศาล
อ้าวแล้วยังไงถึงผิดไอ้พวกคุกเรือนจำผมเองก็ไม่อยากติด
ได้คุณคงอยากรู้ละสิ มา มันก็เป็นประมาณนี้ 1. การเปิดบัญชีของตนแล้วให้ผู้อื่นยืมไปโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะทำผิดกฎหมายหรือเอาไปหลอกลวงคนทำให้คนงุนงงสับสนจนหลงกล 2. พอเปิดแล้วนำไปขายหรือว่าจะให้เช่าสิ่งนั้นล้วนผิดกฎหมายให้คิดก่อนทำมันจะได้ไม่อายกลับตัวตอนนี้มันก็ยังไม่สาย 3. การจัดหาและโฆษณาหรือสิ่งที่เกี่ยวกับการเผยแพร่บัญชีม้าคุณลองคิดดูสิลองพิจารณาหากคุณทำไปเราโดนจับได้เลยจ้าอ่ะ คร่าวๆประมาณนี้มีอะไรที่สงสัยอยากรู้ให้ถามพี่
เฮ้ยผมโดนหลอกแล้วพี่แล้วถ้าเป็นแบบนี้ผมควรทำไงต่อดี
อย่าพึ่งให้ใจเย็นๆเข้าไว้ไอ้เรื่องแบบนี้มันแก้ไขง่ายๆอยากรู้ไหมล่ะมันทำยังไงได้เดี๋ยวผมจะบอกให้เริ่มแรกเมื่อถูกหลอกให้แจ้งไปที่ธนาคารแจ้งไปเพื่อให้หยุดการใช้งานนี่เป็นขั้นตอนแรกที่คุณจะต้องทำเมื่อคุณทำไปแล้วคุณจะได้ปล่อยวางต่อไปรวบรวมหลักฐานรวบรวมให้เยอะที่สุดแล้วเอาไปแจ้งความบอกคุณตำรวจครับผมอยากขอวานให้จับคนร้ายเข้าคุกเข้าตาราง เฮ้ยมึงไปไหนวะเฮ้ยมานี่เดี๋ยวนี้ด้วย บัญชีม้าเป็นบัญชีที่ใช้ทำเรื่องไม่ดีการหลอกลวงฟอกเงินจนไปถึงหลบภาษีมีความผิดทางกฎหมายจำคุกไม่เกิน 3 ปีโทษจำโทษปรับมีทุกกรณี
การเปิดบัญชีม้า คือการเปิดบัญชีขึ้นมาแล้วนำไปให้ผู้อื่นใช้ต่อ โดยมีเจตนาที่จะกระทำผิด มีโทษปรับไม่เกิน 300,000 บาท
เฮ้ย
หรือจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือ
แล้วมันเป็นยังไงอะ
ที่พูดมาแบบนี้แกคงไม่รู้สินะ
ทั้งจำทั้งปรับ หากคุณโดนหลอกให้เปิดบัญชีม้า
ก็ใช่นะสิแล้วมันปรับเท่าไหร่ล่ะ
ให้รีบแจ้งธนาคารทันที
มา
เพื่อระงับการใช้งาน
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แล้วรวบรวมหลักฐานให้มากที่สุด
300,000 500,000 โคตรจะแพง
พร้อมแจ้งความทันทีค่ะ
คุณลองคิดดูดีๆ พูดเยอะไปอะครับ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ขอนำพาทุกคนเข้าสู่ช่วง ความรู้ลงลึก ตามพระราชกำหนดมาตราป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุทธศักราช 2566 ผู้ที่เปิดบัญชีม้าหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีของตน เพื่อกระทำความผิด มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากเป็นผู้ที่รวบรวมบัญชีม้าเพื่อนำไปขายหรือให้ผู้อื่นใช้ จะมีโทษหนักขึ้นไปอีก คือ จำคุกตั้งแต่ 2-5 ปี หรือปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้แล้วบัญชีม้ามีความอันตรายและสร้างความเสียหายอย่างมาก มิจฉาชีพจะใช้บัญชีม้าในการรับเงินที่ได้จากการหลอกลวง ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลงทุน หลอกให้รักแล้วโอนเงิน หรือหลอกให้ทำงานออนไลน์ แม้จะไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดโดยตรง แต่เจ้าของบัญชีม้าก็ถือเป็นผู้ร่วมกระทำผิด เพราะบัญชีของคุณถูกใช้ในการทำสิ่งผิดกฎหมาย นี่ก็เป็นความรู้ลึกๆ ที่ในคลิปอาจจะไม่ได้บอกไว้ เพื่อไม่เป็นการรบกวน ขอเชิญทุกคนดูคลิปต่อได้เลยครับ
ผมว่างั้นงี้ที่ผมเตือนไปทั้งหมดเพราะเตือนด้วยความหวังดี
ขอขอบคุณสำนักงานประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสกลนคร ที่จัดโครงการดีๆ ให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในการส่งผลงานครั้งนี้ค่ะ
บัญชีม้าเป็นบัญชีที่ใช้ทำเรื่องไม่ดีการหลอกลวงฟอกเงินจนไปถึงหลบภาษีมีความผิดทางกฎหมายจำคุกไม่เกิน3 ปีโทษจำโทษปรับมีทุกกรณี
เฮ้ย แล้วมันเป็นยังไงอะ
ที่พูดมาแบบนี้แกคงไม่รู้สินะ
ก็ใช่นะสิ แล้วมันปรับเท่าไหร่ล่ะ
มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง 300,000 500,000โคตรจะแพงคุณลองคิดดูดีๆ พูดเยอะไปอะครับผมว่างั้นงี้ที่ผมเตือนไปทั้งหมดเพราะเตือน